สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับในช่อง Sitthichok O นะครับผม วันนี้ผมก็จะมารีวิวหวยดีๆเด็ดๆแม่นๆให้ดูเหมือนเดิมนะครับสูตรนี้สุดยอดนะครับทำสถิติเข้าได้ดีต่อเนื่องนะครับยี่สิบสี่งวดแล้วนะครับ ในวันที่สิบหกเดือนกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านะครับผมให้ตัวเด่นไปก็เข้านะครับผมสูตรนี้จะคำนวณหาเลขสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งนะครับผมคราวนี้เรามาดูกันเลยนะครับที่บอกว่าเข้ายี่สิบสี่งวดเข้ายังไงนะครับผมผมจะรีวิวให้ดูนะครับผม นี่นะครับ ใครที่ได้ดูแล้วก็ถือว่าเป็นการทบทวนความรู้ที่มีเป็นในตัวนะครับผม สูตรนี้ผมเรียกชื่อสูตรว่าสูตรล่างล็อกนะครับ เราจะให้เลขเด่นไปสามตัวนะครับเด่นสามตัวอย่างนี้นะครับ แล้วเลขออกอย่างนี้นะครับ บางงวดก็เข้าหนึ่งตัวบางงวดมาสองตัวเลยนะครับสุดยอดนะครับเห็นไหมครับเข้านะครับ เข้านะครับเข้านะครับ เข้านะครับเข้านะครับเห็นไหมครับเข้ายาวเลยนะครับเข้าดีๆต่อเนื่องนะครับสุดยอดนะครับ เอาไปเป็นแนวทางในการซื้อลอตเตอรี่ได้นะครับหรือจะนำไปเข้าคู่กับเลขที่ตัวเองชอบนะครับ หรือจะนำไปเข้าคู่กับเลขที่ผมได้โพสต์ลงในในสูตรต่างๆก็ได้นะครับในช่อง YouTube นี่แหละครับช่อง Sitthichok O นะครับ ฝากเน้นย้ำไว้ด้วยนะครับหวยคือการเสี่ยงโชคนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับเพราะหวยมีอัตราเสี่ยงสูงนะครับผม ก็มีมาสะดุดนะครับนิดหน่อยนะครับธรรมดานะครับไม่มีสูตรหวยสูตรไหนที่เป็นอมตะยั่งยืนนะครับผมคนที่เล่นหวยเป็นเล่นหวยอย่างฉลาดเขาจะรู้ดีนะครับว่าถ้าเข้าขนาดนี้นะครับสุดยอดขนาดไหนนะครับผม เข้ายาวได้ดีต่อเนื่อง ข้ามปีเลยนะครับสูตรนี้นะครับ ดูแบบช้าๆชัดๆกันเลยนะครับ เห็นไหมครับ บางงวดก็เข้าสองตัวอย่างนี้ครับตัวเด่นนี่ครับเข้าอย่างนี้นะครับ เข้าสองตัวอย่างนี้นะครับนี่นะครับ สุดยอดนะครับ ส่วนใครที่อยากรู้วิธีการคำนวณสูตรนะครับให้ย้อนกลับไปดูคลิปวิดีโอของผมได้นะครับผมได้โพสต์วิธีการคำนวณสูตรไว้ให้ดูเรียบร้อยแล้วนะครับ ใครที่ชอบสูตรไหนวิธีไหนนะครับก็สูตรนั้นไปเป็นตัวเด่นได้นะครับหรือจะนำทุกสูตรที่ผมโพสต์ลงนะครับ นำมารวมกันนะครับแล้วก็ มาวิเคราะห์หาตัวที่ซ้ำกันมากที่สุดนะครับนำมาเป็นตัวเด่นก็ได้นะครับผม แล้วก็มาสะดุดอีกงวดหนึ่งนะครับผม งวดวันที่หนึ่งเดือนสองนะครับ ที่กองสลากได้ทำการ หมุนหมายเลขรางวัลนะครับผมแล้วลูกบอลแตกนะครับผมผมก็ไม่มั่นใจว่ามันจะเกี่ยวข้องกันหรือเปล่านะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วกันนะครับผมวันที่สิบหกเดือนสองนะครับผมให้เลขเด่นไปนะครับสามห้าเจ็ดนะครับก็เข้านะครับผมนี่หวยออกครับสามหกสี่นะครับ เข้าสามหลักร้อยนะครับผม เดี๋ยวผมขอ มาร์กไว้นิดนึงนะครับ เพื่อจะได้ชัดเจนนะครับ เข้าสามหลักร้อยนะครับผมคราวนี้เรามาลุ้นไปพร้อมกันนะครับว่าวันที่หนึ่งเดือนสามนะครับ สูตรนี้จะให้เลขเด่นตัวไหนนะครับและมันจะเข้าหรือเปล่านะครับนี่นะครับเลขเด่นที่ให้นะครับ ดูดีๆนะครับบางคนเห็นเลขห้าเป็นเลขสามนะครับผม ก็ฝากช่องไว้ด้วยนะครับช่อง Sitthichok O นะครับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดติดตามนะครับโปรดช่วยกดด้วยนะครับเผื่อผมมีหวยดีๆเด็ดๆแม่นๆสามตัวมาฝากจะได้ไม่พลาดโอกาสนะครับผมสุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านที่รับชมและฟังคลิปวิดีโอของผมในวันนี้นะครับจงร่ำรวยร่ำรวยโชคดีโชคดีกันทุกท่านทุกคนเลยนะครับสวัสดีครับ